คือจริงๆ ทรงเนี้ยเขามี 2 แบบนะคะ คือรุ่นที่โลโก้อยู่ด้านข้างกับรุ่นที่ตัวโลโก้จะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ขอแชร์ trick การแต่งตัวนิดนึงนะคะ เหตุผลที่ฉายซื้อ bucket สีดำ Prada มาแล้วทำไมต้องซื้อที่เป็นทรงแก๊ปอีกนะคะ ก็ได้หมวก1ใบแถมรีวิวน้ำหอมอีก 2 ขวดนะคะสำหรับการไปช้อปปิ้งครั้งนี้ก็คุ้มจุๆกรุบๆกันไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฉุยฉาย แชนแนลนะคะ วันนี้เราจะมา unboxing หมวกกันนะคะ ซึ่งเป็นหมวกที่ฉายเล็งไว้นานแล้ว แล้วในวันนี้เราก็ได้มาครอบครองนะคะ นั่นก็คือหมวกแก๊ปของ Prada นั่นเองค่ะ น้องชื่อว่ารุ่น Nylon Baseball Cap นะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด 5 สี นั่นก็คือสีขาว สีแดง สีน้ำเงินเข้ม สีเขียวขี้ม้า และสีสุดท้ายที่เราเลือกมา Open Box กันในวันนี้ นั่นก็คือสีดำนั่นเองนะคะ ซึ่งสีเนี้ยใส่แล้วรู้สึกว่าให้ลุคแบบใส่ลับได้ ลึกลับได้ เก๋ไก่ได้ เกาหลีได้ ฮิปฮอปก็ได้ คือได้ทุกลุคจริงๆนะคะ ก็เลยเลือกสีนี้มา ซึ่งหมวกใบนี้ฉายก็ได้มาจากช็อป King Power ได้มาในราคาที่แบบถูกมากๆ ถูกกว่าช็อปทั่วๆไปอะค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าได้มาในราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องติดตามชมคลิปนี้จนจบคลิปเลยนะคะ เพราะว่านอกจากคลิปนี้เราจะมา unboxing กันแล้ว เรายังจะมาแชร์ how to ซื้อของที่ King Power ยังไงให้ได้ในราคาที่ถูกกันด้วยจ้า เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ขอ unboxing กันก่อนเลย เดี๋ยวเราต้องโชว์ packaging กันก่อน
อันนี้นะคะก็เป็นหมวกที่ King Power เขาส่งมาให้ แพคเกจจิ้งก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน กล่องก็จะประมาณนี้
อยากจะบอกว่าได้ของมาประมาณ 4-5 วันแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดเลยนะ เพราะว่าตั้งใจจะเก็บไว้รอเพื่อ unboxing ให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะคะ แกะเลยนะจ๊ะ
โอ้เขาให้ถุงมาด้วยค่ะทุกคน ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นถุง
เสมือนว่าไปซื้อที่ช็อปต้องได้ถุงมาด้วย แต่ว่ารอบนี้เราไม่ได้กล่องมานะคะ เราได้มาแต่ถุงอย่างเดียว อย่างคราวที่แล้วอ่ะ ที่คลิปที่รีวิวหมวก bucket ไปอ่ะ เราได้เป็นกล่องมาเลย ตอนนั้นเราซื้อจากช็อปไง เขาบอกว่ารอบนี้มันเป็นรุ่นที่เป็นรีไนลอนแล้วนะคะ ซึ่งรีไนลอนอ่ะ เขาจะไม่ได้ให้กล่องมาด้วย
พร้อมเปิดกันแล้ว เปิดยังไงล่ะคะ
เอ้ยเราได้ถุงผ้ามาค่ะทุกคน นี่รอบนี้เขาเปลี่ยนเป็นถุงสีน้ำเงินแล้วนะ ปกติมันจะเป็นสีขาว ถุงสีน้ำเงินก็ดูแลรักษาง่ายดีนะคะ อยากเห็นกันหรือยัง อยากเห็นกันหรือยัง นี่หมวกแก๊ปค่ะของ Prada ซึ่งรุ่นที่ใช้ได้มานะคะ ตราสามเหลี่ยมตราโลโก้เขาจะอยู่ด้านข้าง คือจริงๆทรงเนี้ยเขามี2แบบนะคะ คือรุ่นที่โลโก้อยู่ด้านข้างกับรุ่นที่ตัวโลโก้จะอยู่ด้านหน้า
แต่ว่ารุ่นที่ตัวโลโก้อยู่ด้านหน้า คือรอของนานมากแล้วเราก็ยังไม่มาสักทีเราก็ไม่มีวี่แววจะเข้ามานะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวที่มีโลโก้อยู่ด้านข้างแล้วกัน เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวรุ่นนี้ก็จะหมดไปอีกแล้วก็จะไม่ได้ เรารู้สึกว่าไอโลโก้ที่อยู่ด้านข้างมันก็เก๋ๆดีนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อใบนี้มานะคะ
ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูงาน detail ต่างๆ รายละเอียดต่างๆ ทั้งงานเย็บเอยงาน tag เอยอะไรเอยนะคะ น้องใบนี้มาด้วยงานผ้าไนล่อนทั้งใบนะคะ ให้ดูงานกระดุม ให้ดูงานเย็บ ไปจนกระทั่งที่ปรับหมวกด้านหลังนะคะ ที่ปรับหมวกของเขาก็จะเป็นแบบตีนตุ๊กแกแบบนี้ เป็นแบบนี้ก็ใช้งานง่ายดีนะคะ ตรา Prada ที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นตราโลโก้สามเหลี่ยมที่ปักอยู่ข้างบนป้ายสามเหลี่ยมที่เป็นหนังซาฟิโนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูงานด้านใน ก็จะเป็นงานเก็บขอบด้านในนะคะ ต่างๆ มาถึงงาน tag ที่ได้มาเป็นไซส์ M นะคะ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี tag Prada อยู่ตรงนี้ แล้วก็ใบนี้นะคะจะเป็นรีไนลอน ซึ่งสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นรีไนลอนก็จะโชว์อยู่ตรง tag ด้านในตรงนี้นั่นเองสำหรับรีไนลอนคืออะไรนะคะ จริงๆฉายเคยได้อธิบายไว้ท้ายคลิปที่รีวิวกระเป๋า Prada Smartphone Case แล้วนะคะ อยู่ช่วงท้ายๆคลิปเพื่อนๆก็สามารถลองไปย้อนดูกันได้นะคะ จริงๆด้วยความที่เขาเป็นรีไนลอนอ่ะ มันจะหนากว่ารุ่นไนลอนธรรมดาก่อนหน้านี้ทั่วไปนะคะ มันก็จะให้ความรู้สึกถึงความแข็งแรงทนทานดี ก็เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ
คือมันแต่งตัวง่ายอะค่ะสำหรับสีนี้ นี่นะเดี๋ยวจะโชว์ตาโลโก้ที่อยู่ด้านข้างนะคะ
เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบผ้าที่เป็นรีไนลอนกับรุ่นที่เป็นไนลอนธรรมดาให้ดูกัน จริงๆฉายมีหมวก Prada อีกใบหนึ่งนะคะ ที่เป็นทรง bucket แล้วก็เคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วด้วย
นี่ ชึบ ของ
ทรง bucket เองอ่ะเขาให้มาในกล่อง Prada อย่างดีเลย คือจะให้ดูงานผ้าที่เป็นไนลอนธรรมดานะคะ คือมันจะมีความบางมากกว่า มันจะแบบยวบยับง่ายกว่า แต่ว่ารุ่นที่เป็นรีไนลอนนะคะ มันจะให้ความแข็งแรงหนากว่าอะไรกว่า ก็รู้สึกว่าโอเค การที่เขาปรับเปลี่ยนมาเป็นรีไนลอนมันก็มีข้อดีอยู่นะคะ ซึ่งข้อดีนี้เราก็ได้สัมผัสกับมือแล้ว ซึ่งก็จริง แล้วก็ขอแชร์ทริคการแต่งตัวนิดนึงนะคะ เหตุผลที่ฉายซื้อ bucket สีดำ Prada มาแล้วทำไมต้องซื้อที่เป็นทรงแก๊ปอีกนะคะ คือฉายมองว่า2ใบนี้มันแต่งตัวเราให้ลุคกันคนละแบบ ก็เลยรู้สึกว่าเราควรที่จะมีทั้ง2ใบแล้วอีกอย่างสำหรับใครที่มีคู่หรือมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะแบบเอามา mix and match ใส่คู่กันได้นะคะ มันก็ให้ความเก๋ๆรันเวย์ดีเหมือนแบบเดินแฟชั่นโชว์บนรันเวย์คู่กันอะไรอย่างเงี้ย นางแบบกับนายแบบ ซึ่ง2ใบนี้มันก็เป็นยูนิเซ็กอยู่แล้ว สามารถสลับกันใส่ได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อมาทั้ง2แบบ แต่ว่าเราก็ทยอยซื้อนะคะ ค่อยๆซื้อตามกำลัง ไม่ได้เราไม่สามารถที่จะแบบซื้อได้ทีละ2ใบเลย ก็
สำหรับน้องๆที่เพิ่งเรียนจบหรือสำหรับน้องๆที่เพิ่งจะทำงานเพิ่งจะเก็บเงินแล้วอยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองหรืออยากจะมี item ที่แบบเป็นแบรนด์เนมใส่คู่กับแฟนก็คู่นี้ก็เป็นอะไรที่ฉายแนะนำอีกหนึ่งเซตนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะ ที่สามารถซื้อมาใส่คู่กับแฟนเราก็ดูน่ารักน่ารักได้อะไรได้ ซื้อ2แบบแล้วใส่คู่กันนะมันดีกว่า ฉายมองว่ามันคุ้มค่ากว่าเวลาใส่คู่กันหรือว่าแยกกันใส่นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ใช่แบบชายในเครื่องแบบไม่ใช่ทหารตำรวจที่จะต้องใส่เหมือนกันทุกอนูเสื้อเหมือนกันหมวกเหมือนกันรองเท้าเหมือนกันอะไรแบบนี้ ให้รู้ว่าแบบเวลาคนอื่นมองให้เขารู้ว่าแบบมาคู่กันก็พอกรุบๆนะคะ ก็เป็นทริคในการเลือกซื้อของของฉายที่อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ต้องอธิบายให้ฟังกันแบบนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆว่าที่ King Power เขาจะแบ่งการขายออกเป็น2แบบนั่นก็คือสินค้าในราคา Duty Free กับ Non Duty Free นะคะ ผู้ที่จะสามารถซื้อราคา Duty Free ได้ก็ต้องเป็นผู้ที่ต้องมีไฟล์เดินทางไปต่างประเทศเท่านั้น แต่ถ้าใครที่อยากช้อปปิ้งกับ King Power เองก็สามารถช็อปได้ในราคา Non Duty Free นะคะ สามารถเข้าไปช็อปที่ King Power ตามสาขาต่างๆ หรือว่าช็อปตามช่องทางออนไลน์ก็ได้ แล้วก็สั่งให้สินค้ามาส่งถึงที่บ้านนะคะ
โดยใช้เวลาจัดส่งประมาณ 1-3 วันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในเขตต่างจังหวัดก็จะใช้เวลาจัดส่งอยู่ที่ 3-5 วัน
ก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเนื่องจากวิกฤตโควิด-19 นะคะ ก็ทำให้ผู้เดินทางน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดแบบขาดชึบเลย ผู้เดินทางลดลงอย่างกระทันหันเลย แล้วก็ทำให้ King Power ก็ได้คิดแคมเปญขึ้นมานะคะ เอาใจนักช็อปอย่างเราๆ แคมเปญของเขาก็คือไม่มีไฟล์บินก็สามารถซื้อของในราคา Duty Free ได้นั่นเอง เราก็เลยต้องเข้าไปจัดสักหน่อยนะคะ จริงๆฉายเคยสั่งของจาก King Power มาแล้ว1ครั้งนะ แต่ว่าคราวที่แล้วไม่ได้ทำรีวิวให้ดู ครั้งนี้ก็เลยต้องมาทำรีวิวเพื่อนๆได้ดูนะคะ เผื่อว่าใครที่เล็งสินค้าตัวไหนไว้อยู่แล้วอยากได้ในราคาถูกก็ลองเข้าไปดูใน King Power เผื่อเพื่อนๆจะได้ในราคาที่ ถูกเกินคาดก็ได้นะคะ แต่จะซื้อสินค้าในราคา duty free แบบไม่มี flight บินน่ะก็ไม่ได้แปลว่าสินค้าจะร่วมรายการทุกชิ้นนะคะ อย่างหมวกใบนี้ค่ะของ Prada ที่ใช้ได้มาเนี้ยคือเขาร่วมรายการนะ แต่ไม่ได้แปลว่าสินค้าในช็อป Prada ทุกชิ้นจะร่วมรายการนะคะ ยังไงก่อนไปซื้อเพื่อนๆก็อย่าลืมตรวจสอบตรวจเช็คกันให้ดีๆก่อนนะคะ ซึ่งอย่างหมวกใบนี้เองอะค่ะใช้ได้มาในราคา 12,300 บาทนะ ในขณะที่ช็อปข้างนอกทั่วไปขายกันอยู่ 14,000 บาท ส่วนต่างก็จะอยู่ที่ 1,700 บาทอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วนะวันที่ไปซื้อเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อของ 10,000 บาท สามารถนำใบเสร็จไปแลก gift voucher 800 บาท มาซื้อของได้ทุกอย่างใน King Power แล้วก็ยังได้เป็น gift card นำมาทานอาหารที่ King Power อีก 300 บาทนะคะ
เรามาสรุปส่วนลดที่ได้จาก King Power ในครั้งนี้กันนะคะ นั่นก็คือ 1 เลย ได้หมวกราคาถูกกว่าในช็อปข้างนอก 1,700 บาท 2 เราได้ gift voucher 800 บาทค่ะ 3 เราได้คูปองทานอาหารมาอีก 300 บาท เท่ากับว่าครั้งนี้เรา save ไปทั้งหมด 2,800 บาท ซึ่งฉายมองว่ามันคุ้มมากๆ แถมยังรอสินค้าเพียงแค่ 2 วันของก็มาส่งถึงหน้าบ้านแล้ว
เราก็เลยนำ gift card 800 บาทนั้นขึ้นไปซื้อน้ำหอมมาอีก 2 ขวดค่ะ เท่ากับจริงๆแล้วการไปช็อปที่ King Power ครั้งนี้ไม่ได้แค่หมวกใบเดียวนะ ยังได้น้ำหอมกลับมาอีก 2 ขวดค่ะเพื่อนๆ ไหนๆก็พูดแล้วก็มา unboxing โชว์กันเลยดีกว่า
อันนี้ก็เป็นน้ำหอม 2 ขวดที่ฉายได้มาที่ King Power นะคะ เป็นของ CK ทั้ง 2 ขวดเลย
แกะเลยค่ะ แกะเลย อันนี้เป็น CK1 ที่ได้มานะคะ อันนี้เป็นน้ำหอม CK กลิ่น Summer นี่ และนี่ก็เป็นน้ำหอม 2 กลิ่นที่ใช้ได้มานะคะ อันนี้ค่ะตัวแรกเป็น CK1 เป็นแบบ Toilet ขนาด 100 ml อันนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,995 บาท ขวดนี้ใช้ Gift Voucher 800 บาทนะคะ
ก็เลยได้มาในราคา 1,195 บาทเท่านั้นเอง แล้วขวดเนี้ยตอนที่ไปซื้อเขาก็มีโปรโมชั่นลดอีก 10% นะคะ ก็ขวดนี้ก็จะได้ลดไปอีก 250 บาท ก็ถือว่าได้ใช้ gift card แล้วก็ได้ส่วนลดด้วยนะคะ ก็คุ้มค่าสำหรับรอบนี้ที่ไปช็อปมา
เปิดให้ดูขนาดนี้เราก็ต้องรีวิวกลิ่นให้ดูกันสักหน่อยนะคะ พอแกะออกมาน้องก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ แต่ว่า หัวเขาอะไม่ได้เป็นหัวสเปรย์มาให้เลยนะทุกคน คือเขาให้หัวสเปรย์แยกมา
เราก็ต้องมาเปิด หอมชอบกลิ่นนี้อ่ะ แต่ว่ามันเป็นแบบ toilet ก็กลัวมันจะติดทนได้ไม่นานเท่าไหร่
เพราะว่าน้ำหอมที่เป็นแบบ toilet มันจะติดทนไม่เท่าพวกที่เป็น perfume นะคะ คือกลิ่นนี้ก็ให้ความหอมแบบยูนิเซ็กอะมันหอมแบบละมุน
ก็ขวดนี้นะ ราคาไม่เกิน 2,000 บาทสำหรับใครที่รับได้นะคะ สามารถซื้อเป็นของขวัญให้แฟนได้ รับรองว่าแฟนน่าจะชอบเพราะมันเป็นกลิ่นที่แบบไม่หวานเกินไป แล้วก็ไม่ดอกไม้เกินไป ไม่วานิลาเกินไป ไม่เขียวเกินไป คือมันอยู่กลางๆนะคะ
ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ safe ที่สุดถ้าจะซื้อน้ำหอมเป็นของขวัญให้กับใครสักคนหนึ่ง
กลิ่นเนี้ยตอนไปซื้อฉายดมครั้งแรกแล้วรู้สึกชอบนะ จริงๆฉายเคยใช้ CK กลิ่นหนึ่งตั้งใจจะไปซื้อสีเดิมแบบเดิม แต่ว่ามันไม่มีแล้ว เราก็เลยเลือกกลิ่นอื่นมาที่มันใกล้เคียงละกัน ขวดเขาน่ารักนะคะ อันนี้เป็นแบบ perfume นะคะทุกคน 100 ml กลิ่นมันก็จะติดทนกว่าแบบ toilet เนาะ
เปเขาจะเป็นแบบนี้นะคะที่ฉีดเขาจะเป็นแบบนี้เขาจะแบบกดเข้าไป อู้ ทุกคนอันนี้ก็คือหอมหวานสำหรับผู้หญิงอันนี้เหมาะสำหรับผู้หญิงมากกว่าชื่อเขา summer นะแต่ว่ากลิ่นเขาอะไม่ได้ summer ขนาดนั้นกลิ่นเขาจะออกแบบหวานๆฉีดได้กับทุกวันก็ได้หมวก1ใบแถมรีวิวน้ำหอมอีก2ขวดนะคะสำหรับการไปช้อปปิ้งครั้งนี้ก็คุ้มจุๆกรุบๆกันไปก็สำหรับคลิปนี้จบลงแล้วนะคะกับการ unboxing หมวก Prada แล้วก็การคุยกันเรื่อง styling การแต่งตัวหรือว่า how to การซื้อของที่ King Power ยังไงให้ได้ราคาถูกนะคะ ก็แชร์กันไปแล้วเนาะแล้วก็จบด้วยการรีวิวน้ำหอม2ขวดกรุบๆในราคากรุบๆแต่คุ้มค่ากับการไปช้อปปิ้งครั้งนี้มากเลยใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของฉายด้วยนะคะคือถ้ามียอด sub เพิ่มฉายก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะยังไงเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย